สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ภาษาญี่ปุ่นแสนสุขกันเช่นเคยค่ะ คลิปนี้เราจะมีความรู้เกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นเบื้องต้นในชีวิตประจำวันมาฝากกันค่ะ จะมีคำว่าอะไรน่าเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ โอไฮโย โอไฮโย อรุณสวัสดิ์ すみません すみません ขอโทษค่ะ ครับ はい はい ค่ะ ครับ いいえ いいえ ไม่ค่ะ ไม่ครับ 駅はどこですか 駅はどこですか สถานีรถไฟอยู่ที่ไหน よろしくお願いします。よろしくお願いします。ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ ครับ これはいくらですか これはいくらですか อันนี้ราคาเท่าไหร่ おやすみなさい。おやすみなさい。ราตรีสวัสดิ์ 何歳ですか 何歳ですか อายุเท่าไหร่ どうぞ どうぞ เชิญค่ะ ครับ わかりました。わかりました。เข้าใจแล้วค่ะ ครับ わかりません。わかりません。ไม่เข้าใจแล้วค่ะ ครับ 英語が話せますか 英語が話せますか พูดภาษาอังกฤษได้ไหมคะ ครับ じゃあまた。じゃあまた。งั้นไว้เจอกันอีกนะ どうも。どうも。สวัสดี ขอบคุณ ลาก่อน お元気ですか お元気ですか สบายดีไหม ごめんなさい。ごめんなさい。ขอโทษค่ะ ครับ เอาล่ะค่ะ คงจะได้คำศัพท์กันครบถ้วนกันแล้วนะคะ ใครยังจำไม่ได้ก็สามารถเข้ามาดูคลิปนี้ย้อนหลังได้ตลอดนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับน้องๆทุกคนนะคะ อย่าลืมติดตามเพจภาษาญี่ปุ่นแสนสนุกกันนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ